สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะครับนายขวัญข้าวสงวนศิลป์นะครับ
ผมนายณัฐนนท์จรัสเกิดสกุลนะคะพวกเราสองคนมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีครับ วันนี้พวกผมสองคนเนี่ยจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ ในสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ครับ
ในหัวข้อเรื่องการศึกษาความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลในการยับยั้งเชื้อก่อสิว Staphylococcus epidermidis ครับ ให้มีประสิทธิภาพและมีความเหมาะสมกับผิวหน้า เพื่อนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุง
บำรุงผิวหน้าครับผม ไปครับเราก็จะไปกันช่วงแรกเลยก็คือ ที่มาและความสำคัญครับ เนื่องในที่พวกเราสองคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นพวกชายที่มีความพลุ่งพล่านในเรื่องของฮอร์โมนครับทำให้เรื่องสิวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นง่ายได้มากครับกับวัยพวกเราครับพวกผมสองคนเนี่ยเลยมีความสนใจที่อยากจะดูแลตัวเอง
ถูกต้องครับผม
เพราะการดูแลตัวเองเนี่ยทำให้เราเนี่ยดูมีบุคลิกภาพที่ดีมากขึ้นครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งสิ่งที่เราเลือกจะใช้เนี่ยก็คือการทำ
สกินแคร์ในการรักษาเบื้องต้นครับ
ครับผม
เพราะว่าในวัยรุ่นของเราเนี่ยเราพบว่าการรักษาเบื้องต้นด้วยการทาสกินแคร์เนี่ยเป็นวิธีที่ยอดฮิตแล้วก็ทำได้ง่าย มีต้นทุนที่ประหยัดแล้วก็ทุกคนสามารถทำได้ครับผม
ครับผม
ซึ่งเรานะครับพบว่าสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของธรรมชาตินะครับ พบว่าน้ำมัน tea tree เนี่ยจะถูกนำมาใช้นะครับ เนื่องจากมีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อสิวนั่นเองครับผมรักษาสิวได้ด้วย
ครับ แต่ว่า tea tree oil นะครับ สามารถพบเจอได้ที่ไหนครับ คุณจูมง
พบเจอได้ในประเทศออสเตรเลียนั่นเองครับ
ครับโครงงานของพวกเรานะครับเลยการค้นหาพืชพันธุ์ใหม่ครับในประเทศไทย
ถูกต้องแล้วครับผม
ที่มีสาร terpinen-4-ol
ถูกต้อง
ซึ่งสิ่งที่เราเจอก็คืออะไรครับ คุณจูมง
มันก็คือน้อง
ไพลนั่นเองครับโอ้
ผม ซึ่งไพลเนี่ยมี terpinen-4-ol เนี่ยเหมือน tea tree oil เลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่า terpenen-4-ol เนี่ยทำหน้าที่อะไร มันเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญใน tea tree oil นั่นเองครับผม
ครับผม ครับต่อมานะครับจะเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของโครงงานครับวัตถุประสงค์แรกนะครับก็คือเพื่อศึกษาความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลหรือ Zingiber montanum ที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อ Staphylococcus epidermidis ครับ ข้อ 2 นะครับเพื่อศึกษาความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลหรือ Staphylococcus ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองครับผม และข้อสุดท้ายนะครับ เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยจากไพลหรือ Zingiber montanum ที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างง่ายดายง่ายสะดวกครับผม
ครับผมต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ
ของสมมติฐานและตัวแปร
สมมติฐานที่หนึ่งครับ เราตั้งว่าระดับความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลเนี่ยที่แตกต่างกัน มีความสามารถในการยับยั้งเชื้อ Staphylococcus epidermidis ที่แตกต่างกันครับผม และสองนะครับระดับความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลเนี่ยที่แตกต่างกัน จะทำให้เกิดการระคายเคืองที่แตกต่างกันครับผมนะครับเรามาดูตัวแปรกันก่อนนะครับตัวแปรที่หนึ่งนะครับตัวแปรอิสระนะครับระดับความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลครับตัวแปรตามก็คือความอยู่รอดของเชื้อ Staphylococcus epidermidis ครับผม ตัวแปรควบคุมนะครับก็จะเป็นระยะเวลาในการทดสอบครับสภาพแวดล้อมแล้วก็ปริมาณของสารที่ใช้ครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวแปรที่2นะครับก็จะเป็นตัวแปรอิสระก็คือระดับความเข้มข้นของน้ำมันหอมระเหยจากไพลนะครับตัวแปรตามก็คือจะเป็นความระคายเคืองของผิวหนังนะครับ ตัวแปรควบคุมก็จะเป็น ระยะเวลาในการทดสอบสภาพแวดล้อมปริมาณของสารที่ใช้ครับผม
ครับผม และต่อไปเราก็จะไปกันที่ของวัสดุสารเคมีอุปกรณ์สิ่งมีชีวิต และเครื่องมือครับผม ครับ ซึ่งวัสดุที่เราใช้เนี่ยคืออะไรครับ
ไพลนั่นเองครับผม ต่อมาก็จะมีอุปกรณ์ครับ ก็จะมี beaker test tube water bath dropper mortar and pestle แล้วก็ packaging glass stick แล้วก็ test tube holder นั่นเองครับผม
ครับผม
ต่อมาเราดูในส่วนของเครื่องมือเราก็จะมีในส่วนของ
เครื่องมือ
condenser vortex mixer viscometer แล้วก็ pH meter front diffusion cell นะครับ mixer แล้วก็ spectrophotometer นั่นเองครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของวัสดุสารเคมีอุปกรณ์เครื่องมือสิ่งมีชีวิตเองครับผม
ครับผม ครับ
สารเคมีก็จะมี ice water mannitol salt agar polysorbate 80 ครับแล้วก็จะเป็น
ครับผม cetyl แอลกอฮอล์
cetearyl alcohol แล้วก็จะเป็น phenoxyethanol
phenoxyethanol
dimethicone
dimethicone
fumed silica jojoba
fumed silica jojoba
oil carnelian
carnelian wax
wax แล้วก็วิตามินอี
วิตามินเอสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันเลยก็คือ Staphylo
Coccus epidermidis นั่นเอง
epidermidis
การดำเนินงานนะครับ เราก็จะในเรื่องของการเตรียมไพลครับล้างปอกหั่นแล้วก็อบนะครับที่อุณหภูมิ
เตรียมไพล
60 องศา
60 องศา
จากนั้นบดไพลด้วยกลไกบดสารนะครับ จากนั้นแช่ไพลด้วยเอทานอลด้วยอัตราส่วนไพล1กรัมเอทานอล 12.5 มิลลิลิตรนั่นเองครับผม
2.5ครับ
จากนั้นก็สกัดน้ำมันหอมระเหยนะครับห่อไพลด้วยอลูมิเนียมฟอยล์แช่ไว้ 3 วันแล้วก็นำเข้าเครื่องกลั่น
เราเข้าเครื่องกลั่นครับผม
เสร็จแล้วครับผมเรามาดูในส่วนของ
การชั่งตวงตามสูตรนะครับ เราก็จะคิดออกมา 4 สูตรซึ่งมีความเข้มข้นที่ต่างกันนะครับพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยมาตั้งค่าครับว่าเริ่มด้วยการอะไรครับคุณจมง
ถูกต้องครับผม ตั้ง water bath ที่อุณหภูมิ70 องศานะครับละลายจากนั้นละลาย
ครับผม
carnelian wax นะครับเติม jojoba oil และ dimethicone gel base นะครับจากนั้นค่อยคนให้เข้ากันครับผม
ครับ ครับผม
จากนั้นเราก็ตั้งค่า water bath ให้มีอุณหภูมิที่ 50 องศานะครับจากนั้นเติมน้ำมันหอมระเหยลงไปนะครับ
50องศาครับผม
แล้วก็เติมวิตามิน E และ
ครับผม
fumed silica ลงไปนะครับ
ผม
ค่อยๆคนถึงเข้ากันอย่างระมัดระวังครับ จากนั้นเทเครื่องมันกันไล่เคาะฟองอากาศครับ แล้วก็เซตทิ้งเอาไว้ให้เซ็ตตัว 2 ชั่วโมงนะครับผม
ครับผมครับผม ครับผม
จากนั้นเราส่วนของตัวการตรวจสอบนะครับก็ตรวจสอบค่า pH ครับ ใช้เครื่อง
S
pH meter นะครับ จากนั้นเราก็ตรวจสอบการระคายเคืองนะครับด้วย use นะครับ
หยุดเช็คครับ
ก็คือให้อาสาสมัครเนี่ยทางไปบนท้องแขนนะครับเข้าเหรียญ10 บาทนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ จากนั้นเราก็ทดสอบการซึมเข้าสู่ผิวหนังนะครับทดสอบการทาผิวหนังเนี่ยลงบนผิวหนังแล้วก็สังเกตกัน5
ครับผม
นาที นะครับผม
ครับ
จากนั้นเราก็
ครับผม
สอบถามความของผู้ใช้นะครับ ว่าโอ้รู้สึกยังไงบ้างเองครับผม
รู้สึกไงบ้างดีหรือเปล่า
โอเค
อ้าวแล้วทำไมเป็น
ต่อมา
terpene ล่ะครับคุณจมงทำไม
ทำไมล่ะทำไม
เพราะ terpene เนี่ยเป็น monoterpene แอลกอฮอล์ครับผม นี่ซึ่งอันนี้เลยคือหมู่ฟังก์ชันครับผม
ครับผม
ซึ่งนี่อันนี้คือวิดีโอนะครับ ซึ่งอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้น
โอเคมาต่อเลย
ซึ่งยา terpene 4 oil เนี่ยจะ การรบกวนการจัดเรียงตัวของฟอสโฟลิปิดจะทำให้การซึมผ่านเนี่ยเกิดรอยรั่วครับทำให้โพแทสเซียมหรือไฮโดรเจนเนี่ยสามารถออกมาได้ทำให้เสียของสมดุล
ใช่
โฮโมสตาซิสครับผม
ครับผม
ซึ่งก็จะเป็นดังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเซลล์ก็จะแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บแล้วก็ต่อไปครับผม
ปุ๊บปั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 ๊บตามนั้นเลยครับผมต่อไป
แล้วก็การทดสอบครับผม
กับเชื้อกลุ่มสองอันนี้เป็นยังไงครับคุณมิ
อีกครั้งทั้งหมดครับการทดสอบกลุ่มสองนะครับ เราก็จะทำการเตรียมอาหารเพาะเลี้ยงเชื้อเพาะแบ่งเชื้อในแผ่นดิสเพาะแผ่นดิสบนเพาะเชื้อรอยเคียส่วนวิเคราะห์ผลครับผม ซึ่งผลการทดสอบนะครับก็คือออกมาตามค่านี้เลยครับ
ของเราสอง ตามนี้เลยครับผมดูได้เลยครับ
ผลการทดสอบนะครับเราอาสาสมัครห้าคนครับ ไม่มีการซึมซึมได้ดีมากเลยครับ การแพ้นะครับ ไม่เกิดการระคายเคืองคนสำรวจนะครับพึงพอใจ
ไม่ ทุกคนชอบทุกคนชอบ